สวัสดีจ้าทุยไม่ใช่ เนี่ยสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับน้องอิฟอินนะคะ ฮะ อ่ะเราไม่เอาถ่านให้ไม่ก่อน ฮะมามิ ฮะเม สวัสดีแล้วนะคะ อาจจะถ่ายแม่ไม่ได้นะคะ ไหน โอ้ยโอ้ยบังพี่บังพี่ โถโอ้ยนะคะ โอเคค่ะมาแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวมาโซเมื่อๆนะคะวันนี้น้อยตีถ่ายตึกนะคะพ่อน้อยตีไม่ว่างค่ะน้อยตีต้องอันนั้นอะเอออะไรละ เออถ่ายพ่อน้อยตีไม่ว่างค่ะน้อยตีเรียนออนไลน์อยู่ค่ะแล้วก็เสร็จทีเสร็จทีนี้เรียนออนไลน์ก็ ก็แบบไม่เห็นจะมี ออนไลน์ค่ะเออนั่นแหละแบบบลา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 ไม่ใช่แล้ว อุ้ยเปียกโธ่รองเท้าเปียก อ่ะเรามายีสไลเดอร์ค่ะสไลเดอร์ ค่ะ ไปกันเลย โอ้เราก็มาอยู่ในสไลเดอร์ค่ะอากาศก็สวยงามมาก อิสลามค่ะต้องเป็นแบบนี้นะคะบ้านของเนี่ยที่แบบนี้นะคะ มาอะไรก็เป็นแบบนี้นะคะที่จอดรถนะคะคือมากันเลยแต่ แต่ของแม่ค่ะจอดตรงนี้ค่ะ ของแม่นะคะให้พ่อมาช่วยค่ะเพราะแม่ครับยังถือไม่ได้นะคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้งั้นเนอะ เฮ้ยดวงจันทร์ ว้าวดวงจันทร์ได้ไหมคะ มีนกบนฟ้าบินล่องลอยโอ้ทุย ใช่ <laughs> นะคะเราจะคุยกันตัวกันแหละหวานเชิญเฮ้ย แฮ่ มันได้ฝันเหรอคะ ค่ะนี่คืออากาศของ เพื่อนบ้านนะคะ เงียบๆหน่อย เพราะอิสลามค่ะต้องเงียบค่ะเพราะ โอเคแบ โอเคแบแปลว่า เขากี่เขาบอกว่าให้ บอกว่า ให้พวกเราอ่ะเออ จงไปละหมาด ค่ะ ไปละหมาดที่มัสยิดค่ะโอเคนี่คืออากาศของเพื่อนบ้าน นะคะอาจจะชมไม่ได้ค่ะ กำลังเล่นนี่อยู่ โอ้ กำลังเล่นอย่างสนุกสนาน เพลิดเพลิน ค่ะเพลิดเพลิน เพลิดเพลิน เออมันมันหัว มันก็เลยก็เลย แพนแมนจะฟรายทุย ไม่เอาละ อุ้ยขอโทษนะ สาม สามบอกอะไรนะคะขอโทษ เอ๊ะ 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 ใช่แล้วจะดูอะไรเนี่ย ลาปะไซแต่ไม่นั่นนั่นสูฟ้า ถ้าช่วง ถ้า โควิด ถ้าโควิดออกนะคะนาที พอเรียนเสร็จนะคะนาทีจะมา อานันต์ค่ะไปดูบ้านแมวโคตรแมวกันเลย อันนี้ช่วงโควิดยังมานะคะ ยายก็เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลค่ะไป ไปนั้นค่ะไปอะไรละ เออไปกักตัวที่โรงพยาบาลค่ะ นะคะโอเค ปึ้ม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 โอ้ยไม่ใช่แล้วอันนี้ไปโดนงูกนี่ นี่คือเพื่อนบ้านของน้องไอตีนะคะมันมืดไปหน่อย คือเพื่อนบ้านของน้องไอตี ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะนี่ค่ะมันอยู่ นี่มีญาติด้วย มีญาติด้วยค่ะ โอ้โห นี่ ถ่ายไม่ได้นะคะถ่ายไม่ได้ ตอนนี้คือเพื่อนของตาลิกานะคะ ใกล้ๆโรงเรียนตาลิกาใกล้ๆมัสยิดค่ะ ทุกคนน่าจะรู้ดีเหมือน เรียนค่ะ อันนี้ปิดอยู่ เพราะ เพราะโควิดสิบเก้า โอ๊ยตก โอ๊ย ลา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 เรามาหาที่นักกันค่ะ ไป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  อู้ โอ้โห อย่างจริง บ้านนั้นก็แบบเหมือนบ้านทั่วทั่วไป มีทีวีมีต้นไม้แม่ชอบต้นไม้ค่ะ แม่ชอบครอบครัว เดี๋ยวนายจะไปโทรหา ลุงตู่แป๊บหนึ่ง ฮัลโหลสวัสดีลุงตู่ ไม่ใช่นะ อันนี้มันคือ โอ้ยค่ะมันคือนี่ ตลกละตลก เล่นมุกยังมันเล่นอีก แบบ ผ่า ใช่ นะคะ นะคะแล้วก็มืดครึมแล้วนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ ถ้าอยากให้ ถ่าย ถ่ายพรุ่งนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแบะ ไม่ใช่ค่ะบ๊ายบาย